สวัสดีครับ ขณะนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokémon Legends Arceus ขณะนั้นเนี่ยก็มีแสงเปล่งประกายอยู่ข้างหน้า แม้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแสงอะไรก็ตาม แต่เราก็ต้องทำการเลือกหน้าตาของเราก่อน โอ้ สาวๆ น่ารักเหมือนกัน แต่เราเลือกเป็นผู้ชายผิวดำก็แล้วกัน ขณะนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็นของผมเอง นั่นก็คือช่อง Mao4K Gamer นั่นเอง แล้วเราก็ล่องลอยมาอยู่ที่แปลกๆ พร้อมกับโทรศัพท์มือถือ เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกัน ที่ไหนกันนะ แสงวิ่งวับเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทับโทรศัพท์มือถือก็ลอยไป นั่นมันตัวอะไรนี่ ตัวอะไรกันครับนี่ เจ้าจะทำอะไรกับเรา ใช่แล้ว มันอยู่ดีๆมันก็เปล่งแสง แล้วก็ส่งเรามาที่เกาะแห่งหนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้ พร้อมกับตัวโปเกมอนแปลกๆ ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย3ตัว อยู่ดีก็โผล่มาหน้าตาน่ารักเชียว มาถึงเขาก็แนะนำตัวเลยว่าเขาชื่อเลเวนตัน เขาจะมาให้เราช่วยเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการทำโปเกเด็กอะโดยขั้นแรกเนี่ยเราต้องไปจับโปเกมอนซะก่อน อ้าวโปเกมอน3ตัวเนี่ยเป็นตัวอย่างลองจับดูนะโดยตัวแรกที่เราจะเข้าไปจับก็คือเจ้านกคูกนี่เขาบอกกันว่าเป็นธาตุพืชนะชื่อโลเลตตัวที่2จะเป็นเม่นไฟน้ำของมันเนี่ยนะช่างร้อนแรงยิ่งนัก ส่วนตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นแมวน้ำมีหอยตรงกลาง น่าจะเป็นเพศเมียแหละตัวเนี้ย เมื่อได้บอลมาแล้วเราก็ออกเดินสำรวจนะสิอยู่ไหนนะอยู่นั่นใช่ไหมไหนลองปาสิ เรียบร้อย เราก็จับได้ทั้งหมดและด็อกเตอร์เนี่ยก็พาเข้ามาในหมู่บ้านน่ะโอ้หมู่บ้านนี้มันช่างใหญ่โต เราก็ต้องขอวิ่งสำรวจรอบหมู่บ้านกันหน่อย มีฟาร์มอะไรไม่รู้ใหญ่โตมโหฬารด้วย สุดท้ายผมก็รู้ว่าที่เนี่ยมันเอาไว้ไปเก็บโปเกมอน แล้วเราก็มาตามหาด็อกเตอร์ แล้วก็มาเจอนางเอกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย หน้าตาแช่มแช่มช้อยเหลือเกิน อาหารนี่สำคัญนี่คือโมจิมื้อเย็นที่เราจะได้กินทุกครั้ง ผมไม่มีอะไรทำก็เลยนอนสำรวจบ้าน หลังจากนอนไปสักพักมันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในภูมิภาคฮิซุยแห่งนี้ อยู่ดีมันก็เกิดรอยแยกเกิดขึ้นแล้วฟ้ามันก็ผ่าเปรี้ยงโอ้ยไฟไหม้โอ้ยเฮ้ยเรียกดับเพลิงด่วนตอนเช้าเนี่ยเราก็มาเข้าสำนักงานใหญ่ของแก๊งกาแล็กติกนะแล้วเราก็ได้รู้ว่ามีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้แหละ แต่ด้วยเรามีงานที่ต้องทำในหน่วยสำรวจที่เราอยู่ต้องรวบรวมโปเกเด็กให้ได้นะเราต้องไปไล่จับโปเกมอนให้หมดก็ต้องมี starter กันนิดนึงเลือก3ตัวนี้เอาตัวใดตัวหนึ่งโดยผมเนี่ยก็ได้เลือกเจ้าเม่นไฟนี่แหละมันน่าจะเก่งที่สุดแล้วดูท่าทาง เมื่อผมกำลังจะออกจากหมู่บ้าน ผมก็ได้เจอคนแปลกๆใส่ชุดสีเหลืองแล้วเราก็ได้รู้ว่าเจ้านี่อะไรมันเป็นพ่อค้า โดยเจ้าพ่อค้าเนี่ยมันเข้ามาลองของกับเรา เราก็เลยต้องต่อสู้กับมันสักนิดนึงท้ายเราก็เอาชนะมาได้ด้วยความใจดีของพ่อค้าเขาก็เลยให้ potion เรามา1อันในข้อหาที่เราชนะเขาได้ ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนให้มันเข้าฟอร์มนะสิแต่ด้วยความที่ rank เราต่ำมาก เราก็ต้องไปหา monster มาเพิ่ม rank กันซะหน่อยโดยการจับโปเกมอนรอบๆไปหมด ผมก็นั่งถอยซุ่มความซุ่มหญ้าผมก็จับไม่ได้สักตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ยโปเกมอนทำไมมันจับยากจังฟะ นอกจากจับโปเกมอนแล้วผมก็ต้องมาเก็บของตามต้นไม้นะให้โปเกมอนช่วยหน่อย ของ craft นั้นสำคัญยิ่งชีพ นอกจากต้อง craft โปเกบอลแล้วยังต้อง craft potion มารักษาโปเกมอน เราก็ต้องหาของกันรัวๆละสิงานนี้ เมื่อเราทำงานสำเร็จแล้วก็ต้องมากินเลี้ยงกันสักหน่อย กินเลี้ยงเป็นโมจิเจ้าเดิม มีเจ้าเดียวอะในเมืองนี้นะไม่กินโมจิก็ไม่มีอะไรให้กินแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นการสู้กับอิคาริพิกาจูนี่ช่างสายฟ้าแสนโว้วโดนช็อตแต่ไม่เป็นไรร่างสองของเราเก่งกาจอยู่แล้ว ท้ายเราก็ชนะมาได้อะนะเพราะนั้นเธอก็เลยสนิทกับโปเกมอนมากขึ้นเธอก็ใจดีนะบอกธาตุของโปเกมอนมาด้วยนะว่าไหนแพ้ทางอันไหนไม่แพ้ทางอะแต่จำยากเหลือเกินมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็มีพี่สาวท่านนึงอ่ะพามาลานอะไรสักอย่างแต่ในลานนั้นน่ะมันก็ดันมีเจ้าตะกแตนตาแดงโผล่มาขัดขวางเราไว้เราก็เลยต้องกำจัดทิ้งซะแต่การกำจัดมันเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายๆเนื่องจากว่าเป็นว่าอัลฟาที่แข็งแกร่งกว่าปกติเราก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึงในการกำจัดมันเมื่อกำจัดมันได้แล้วเราก็สามารถเจอกับพ่อกวางที่จะเป็นพาหนะให้เราขับขี่ไปตลอดเกมนี้และด้วยภารกิจที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมานั่งกินโมจิย่างกันเหมือนเดิมตอนยามเย็นนะแล้วเราก็ได้รู้ว่ามีราชาโปเกมอนอยู่นะชื่อเคเวอร์รู้สึกจะเกิดการบ้าคลั่งเจอพลังของสายฟ้าตอนนั้นเข้าไปอ่ะเราก็เลยต้องไปหาเหตุกันสักนิดนึงแล้ววันต่อมาเนี่ยเราก็ได้รู้จักกับ2คนอดามันน่ะเจ้าตระกูลไดมอนด์อิริดาเจ้าตระกูลเพิร์ลตระกูลทั้งสองเนี่ยมาปรึกษากันเรื่องกับโปเกมอนที่บ้าคลั่งแต่ก็มาเถียงกันเรื่องเทพเจ้าจินโอที่นับถืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยอย่ามาเถียงกันเลยมีงานต้องทำผู้ได้รับคำสั่งมาแล้วว่าขัดไม่ได้นะที่ไปต้องหาเคเวอร์แต่ขอแวะสักนิดหนึ่งโอ้โปเกมอนบานเลยขอจับสักนิดหนึ่งเถอะอย่าวิ่งหนีสิเอ้ยอยู่นิ่งๆเขาบอกให้อยู่นิ่งๆไงเล่า หลังจากวิ่งมาทั่วป่าแล้วก็มาเจอกับไรอันผู้คอยดูแลนะราชาโปเกมอนเคเวอร์ไรอันก็เลยต้องขอทดสอบกับเราหน่อยเราถูกทดสอบยังไงเราก็ชนะอยู่ดีส่วนไรอันก็เลยแพ้ไปอ่ะหลังจากมาปรึกษาดรเลเวนตันเราก็ได้รู้ว่าเราต้องทำผลไม้เนี่ยของชอบใส่เข้ามาในโปเกบอลนะแล้วก็โยนที่ราชาเพื่อให้ราชานั้นสงบลงเราก็เลยไปทำโปเกบอลนะหรือเรียกว่า balm กันมาซะก่อนหลังจากที่เราไปล่าส่วนผสมมาอย่างยาวนานสุดท้ายเราก็ทำ balm มาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็พร้อมในการต่อสู้กับราชาโปเกมอนเคเวอร์โอ้ยแต่การสู้กับราชามันก็ไม่ได้ง่ายๆนะเจ้าราชาตัวนี้มันพูดทำพร่ำเพลงอะไรเลยอยู่ดีมันก็พุ่งเข้ามาฟาดฟันเราใหญ่เลยเพราะนั้นเราก็เลยหลอกล่อมันให้ชนไปชนมาสุดท้ายก็ชนะมาได้เมื่อชนะเราก็ต้องมีท่าปิดสักนิดนึงอย่างสวยงามขอปาลูกสุดท้ายหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงสงบจิตสงบใจหรือยังเฮ้ยเคเวอร์มันต้องสงบจิตสงบใจนะเราอ่ะอย่าบ้าคลั่งมันมากนักอ่ะป่าจะได้มีคนดูแลเรียบร้อยดูแลป่าดีๆเด้อพอไปนอนพักสักหน่อยพอตื่นขึ้นมาก็จะเจอสาวแปลกๆหน้าตาจิ้มลิ้มโดยสาวคนนี้มาแจ้งข่าวกับหัวหน้าของเราหัวหน้าเราเลยสั่งเราลงมาอีกทีว่าเอาละนายเนี่ยไปดูอูซาลูน่าหน่อยสิที่คิมสันไมแลนด์นะดูซิว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้เราเลยก็ต้องจำใจไปอีกทีนะแล้วเมื่อไหร่โปเกเด็กของเราจะเสร็จวะเนี่ยรวบรวมข้อมูลโปเกมอนภูมิภาคคีซุยแห่งนี้เนี่ยนั่นภารกิจหลักของเราเลยมีแต่ภารกิจอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ยเฮ้ยก่อนที่เราจะออกไปเนี่ยอาคาริก็มาท้าสู้กับเราที่หน้าประตูอีกทีเพื่อดูซิว่าตัวเองเข้มแข็งหรือยังเราก็เลยจัดไปเอาละไหนดูซิว่าเธอเข้มแข็งหรือยังสุดท้ายเธอก็พ่ายแพ้ให้กับเราเราขี่กวางไปขี่กวางมาแล้วก็มาเจอกับวิหารแห่งหนึ่งอ่ะแล้วก็เลยลองเข้าไปสำรวจดูซิมีอะไรวะเนี่ยในวิหารก็มียายแก่ๆกับหนูอยู่ตัวหนึ่งที่แนะนำว่าเธอชื่อคาบาร่าน่ะมาจากตระกูลเพอร์วะนะ ซึ่งตอนนี้เธอมาหาคนที่ขโมยตัวอักษรของโบราณสถานไปและเธอก็ไม่ยอมบอกเราหรอกแต่เจ้าพ่อค้าโวโลเนี่ยก็มาบอกเราซะงั้นเราก็เลยไปช่วยเธอสักนิดนึงแล้วก็แล้วกันตอนแรกก็ไม่ตั้งใจช่วยตามหาตั้งใจหรอกนะแต่ยังดีจับโปเกมอนไปจับโปเกมอนมาก็พาเรามาถึงตรงนี้ซะงั้นน่ะดันไปที่ทำ quest ซะงั้นเราก็ได้รู้ว่าคนที่ขโมยไปเนี่ยมันคือสามสาวพี่น้องจอมโจรนั่นเองเราเลยต้องพยายามต่อสู้กับทั้ง3คนน่ะจนสุดท้ายก็สามารถเอาชนะกันมาได้แล้วเราก็ได้วัตถุโบราณกลับคืนมาเราก็เลยเอาไปให้คุณยายแกนะคุณยายแกก็เอาใส่กลับไปที่เดิมอ้าวมันดูดีขึ้นมาแล้วแต่มันอ่านว่าอะไรวะนี่หลังจากที่ทำงานหนักเราขอโตเตจับโปเกมอนหน่อยกันหลังจากโตเตจับโปเกมอนมามากมายนี่คือพรรคพวกของเราที่เราจับมาเป็นไงเท่ไหมล่ะด้วยหน้าที่ที่หัวหน้าสั่งมาเราก็ต้องมาเรียนรู้กันสักหน่อยนะว่าอูซารุน่านั้นเป็นยังไงคุณยายก็บอกว่าห้ามเราจับเขานะเราได้แค่ศึกษาเขาเท่านั้นนะด้วยการศึกษาของเราทำไงต่อสู้สิครับทำอะไรอยู่ด้วยความสามารถของอูซารุน่านั้นมันช่างแข็งแกร่งยิ่งนักกว่าจะชนะมันได้เนี่ยก็คือกระหอบหน้าดูแต่สุดท้ายด้วยความเก่งกาจนะเราก็เอาชนะมาได้และเขาเนี่ยก็กลายเป็นสัตว์ขี่ของเราด้วยความสามารถของเขาเนี่ยเขาเป็นหมีนักหาของอ่ะหมีนักหาสมบัตินั่นเองแกเป็นคนที่ชอบสมบัติเมียหรือไงวะเนี่ยหลังจากศึกษาอูซารุน่าหัวหน้าเราก็ไม่ให้เราพักเลยอ่ะอยู่ดีๆนะอาดามันเจ้าตระกูลไดมอนด์เนี่ยก็มาบอกว่าทำไงดีรีแกนคลั่งแล้วนายช่วยหน่อยสิเอาละสุดท้ายหัวหน้าเราก็สั่งเราอยู่ดีนะเราไปก็ได้วะเอาละแล้วเราจะได้เจอกับอาเจแกแล้วอาเจนักเต้นแกนี่ก็เต้นไปเต้นมาชอบกระโดดจังเลยแล้วดูสิแต่ท่าแกสวยงามดีนะเราก็ต้องคอยหลบให้ดีไม่งั้นโดนอาเจแกถีบหน้าได้อะนะและสุดท้ายด้วยความเป็นนักเต้นเก่าของผมนะผมก็สามารถเอาอาเจแกได้เจแกเนี่ยก็หายจากการคลุ้มคลั่งกลับเป็นอาเจที่สวยงามเหมือนเดิมน่ารักใช่เมียโอ้ยกว่าจะหมดวันนี่มันนานเหลือเกินนะสุดท้ายเราก็ได้มากินโมจิย่างดีๆซะหน่อยโอ้ยกว่าจะได้กินงานหนักเหลือเกินพรุ่งนี้จะมีงานอะไรอีกวะเนี่ยมันมีงานจริงๆด้วยอยู่ดีเราก็ถูกหัวหน้าสั่งให้ไปที่ชายหาดชายหาดมีอะไรหัวหน้าไปเล่นน้ำหรือเปล่าด้วยความที่หัวหน้าสั่งแล้วเราขัดไม่ได้เราก็เลยมาเดินเล่นแถวชายหาดซะหน่อยแต่ปัญหาก็คือน้ำเยอะไปหมดเลยว่ะว่ายน้ำก็ไม่เป็นเนี่ยทำไงดีล่ะเนี่ยนะเจ้าแห่งชายหาดเนี่ยรู้สึกจะเสียชีวิตไปนะก็เลยให้เรามาช่วยดูซะหน่อยสำรวจไปสำรวจมานะก็ได้รู้จากปารินาว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยพ่อได้เสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากช่วยเจ้าตัวเล็กมาจากคลื่นนะเจ้าตัวเล็กมันจะตกน้ำกลายเป็นเรื่องเศร้าเคล้าน้ำตาไปซะงั้นเนี่ยเราทำไงดีเนี่ยเราจะฝึกเจ้าตัวเล็กนี่ให้เป็นเจ้าแห่งชายหาดเหรอเอาจริงหรือเปล่าเราต้องไปฝึกเจ้าแห่งชายหาดกันแล้วแล้วนี่อะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็มานอนฉันจะนอนกับพวกแกบ้างดีไหมเนี่ยก่อนจะจับโปเกมอนก็ต้องมาหาชายคนนี้ซะก่อนนะเพราะชายคนนี้มีปลาสูญอยู่ตัวหนึ่งสามารถข้ามทะเลได้อะแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องไปผจญภัยหาของมาให้เขาก่อนนี่คืออาหารเด็ดนะที่จะล่อปลาอสูรตัวนั้นมานะซึ่งเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกว่าจะหาได้นี่หลากเลือดเลยทีเดียวหลังจากวางเหยื่อล่อเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเป่าขลุ่ยให้เขาเคลิ้มนะเขาจะได้มาหาเรานะว่าตอนเนี้ยอาหารมาแล้วปลาเอ๋ยจะมาติดหน่อย มีปลาอสูรก็มาโผล่ต่อหน้าเราช่างเป็นปลาอสูรที่ใหญ่ยิ่งนักมันจะยอมให้เราขี่ไหมวะเนี่ยแต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้เราขี่นะแต่ก่อนที่จะข้ามไปเกาะได้อยู่ดีเจ้าสามโจรพี่น้องมันก็มาขโมยหมาไปซึ่งมันขโมยไปผิดตัวด้วยนะเจ้าบ้าเอ้ยขโมยไปได้ยังไงผิดตัวเนี่ยฮะเราก็เลยต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาช่วยหมาเจ้าหนูตัวนี้เนี่ยมันก็ว่ายน้ำมาเองก็แปลงร่างเป็นราชาต่อหน้าเราเลยนะแต่สุดท้ายก็คลุ้มคลั่งจนเราต้องมาคอยสยบมันอยู่ดีอะไรมันจะสวยซ้ำสวยซ้อนขนาดนั้นและการสยบมันนี่ก็โอ้ยพ่อหนูมอไซค์นะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งชนอยู่นั่นแหละหลบก็หลบยากพื้นที่ก็น้อยทำไงดีวะเนี่ยสุดท้ายเราก็พ่ายแพ้ไปด้วยความไม่ยอมแพ้ของผมขอลองอีกทีเถอะพ่อมอเตอร์ไซค์หนุ่มเอ้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยด้วยความทำไปทำมาเนี่ยผมก็กะจังหวะหลบได้นะแล้วผมก็สามารถเป็นเทพมอเตอร์ไซค์อ่ะก่อนจะปราบมันได้พอคุณเอ้ยเหงื่อตกแต่ดูดีนะแกไม่มีสีทองนี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะโคตรเท่เลยอาคานีเลยเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็มากินโมจิย่างเพื่อหมดวันไปอีกหนึ่งวันแล้วทำไมวันวันหนึ่งเรากินแต่โมจิย่างวะเนี่ยไม่มีอย่างอื่นให้กินหรือไงเฮ้อแต่สุดท้ายนะเมื่อเราตื่นขึ้นมาเนี่ยหัวหน้าก็เรียกเราไปหาเจ้านี่เนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ของอิเล็กโทรดอ่ะอิเล็กโทรดเนี่ยนะมันอยู่ดีก็ปล่อยไฟฟ้ามาช็อตคนนู้นช็อตคนนี้ไปทั่วเลยเราก็ต้องไปปราบมันอีกแล้วนะโอเคครับหัวหน้าครับผมเดี๋ยวผมไปปราบมาให้นะเอาละด็อกเตอร์นี่ของการไฟฟ้าให้ผมหน่อยไหมไม่มีเลยอ่ะนะนายเอาไปทำอะไรเหรอผมจะไปปราบอิเล็กโทรดอะด็อกเตอร์ไม่รู้สินายคงไปเองแหละด็อกเตอร์ดูสิเราคุยกันโปเกมอนผมมันหลับแล้วเนี่ยก็ช่างมันไปสิเฮ้ยโอเคด็อกเตอร์นะงั้นผมไปปราบอิเล็กโทรดกันนะก็อย่างที่เคยบอกไปนะเจ้าอิเล็กโทรดเนี่ยนะมันเป็นโปเกมอนไฟฟ้านะแล้วมันก็ปล่อยไฟฟ้าปล่อยลูกสมุนแล้วปล่อยระเบิดออกมาเต็มไปหมดเลยอย่าตามมานะเว้ยขอวิ่งหลบวิ่งซิกแซกกระโดดหลบหลังจากวิ่งมาอย่างยาวนานเราก็ปราบมันได้แม้หน้าตามันจะกวนตีนท่าหน่อยเหอะเมื่อเสร็จภารกิจก็ตามธรรมเนียมโมจิย่างต้องเสิร์ฟให้เราถึงที่อย่างแน่นอนเพื่อเป็นอาหารเย็นรู้สึกเริ่มเบื่อโมจิย่างยังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วพอตื่นขึ้นมาก็ตาม step มีงานมาให้เราอีกแล้วคราวนี้เราต้องไปเขตทุนดาที่อากาศหนาวเย็นทำไมต้องไปตรงนั้นล่ะหัวหน้าต้องไปซะนะตรงนั้นน่ะนะมีอวารักษ์ซึ่งมันน่ะตัวใหญ่มากๆเลยอ่ะนายต้องไปปราบมันแม้มันไม่เคยทำร้ายใครก็ตามแต่เราต้องระวังไว้ก่อนเข้าใจไหมเข้าใจครับหัวหน้าเดี๋ยวผมไปปราบให้ครับเมื่อเรามาเขตอากาศหนาวแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือจับโปเกมอนหน้าหนาวละสิเพื่อทำโปเกเด็กเราให้ครบอ่ะเอางานของเราเราก็ต้องทำอ่ะงานรองเราก็ต้องทำหัวหน้าสั่งเราก็ต้องทำอะไรวะเนี่ยทำงานงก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 อยู่นั่นแหละอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายล่ะสู้วัวสู้ควายให้กับลูกท่านแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่จะไปสู้กับอวารักษ์ได้เนี่ยเราก็ต้องไปเอาน้ำแข็งนิรันดร์มาซะก่อนซึ่งการได้น้ำแข็งนิรันดร์เนี่ยเราก็ต้องบินไปขึ้นข้างบนไอ้เจ้าเนี่ยน้ำแข็งที่อยู่ข้างหลังข้านี่เพราะนั้นเนี่ยแกไม่วันได้หรอกน้ำแข็งนิรันดร์นะยกเว้นจะไปเอานกมานะซึ่งจะเอานกได้เนี่ยก็ต้องเล่นเกมกับเจ้าหนูน้อยคนนี้ซะก่อนคือเล่นเกมไล่จับนั่นเองแต่ปัญหาคือการไล่จับนี้เธอขี่นกนะเพราะนั้นเธอก็อยู่สูงเหลือเกินผมก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาเนี่ยกว่าจะเจอเธอก็ได้รู้ไหมเนี่ยว่ามันสูงขอนกดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง แต่อาเจ๊แกก็ไม่ยอมให้สักทีอาเจ๊แกก็บอกว่าเข้าไปในวิหารนี้ก่อนสิแก้ไขปริศนาให้ได้นะแล้วมาเจอฉันข้างบนวิหารน่ะแล้วฉันจะให้นกตัวนี้ไปเราก็เข้าสู่วิหารนะแล้วก็แก้คาถาปริศนา puzzle ในการกดปุ่มนะว่าจะกดตัวไหนก่อนตัวไหนหลังนะดูจากรูปปั้นนะแล้วเราก็เข้าไปได้หลังจากที่ผ่านเกมความจำมาหลายห้องนะสุดท้ายเราก็มาเจออาเจ๊แกข้างบนได้สักทีนะสุดท้ายแกก็ให้นกกับเรามานะเราสามารถบินได้สักทีไม่พูดพร่ำทำเพลงนะอย่างนั้นเราก็ต้องลองของซะหน่อยขอขี่นกบินเล่นซะหน่อยก็แล้วกันนะแล้วค่อยไปทำ quest เราบอกให้เก็บสะสมน้ำแข็งนิรันดร์เพื่อเป็นอาหารของอวารักแต่ถึงจะเก็บมาแล้วเราก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่าเศษของน้ำแข็งนิรันดร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะไม่เคยเห็นรูปร่างเลยอ่ะแต่สุดท้ายเราก็ได้มาตอนแรกอวารักบอกว่าตัวใหญ่อ่ะแล้วก็คิดว่าใหญ่แล้วนะแต่ไม่รู้หรอกนะตอนแรกนี่ว่าแบบตัวใหญ่กว่าเราสัก 2-3 เท่าใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยตัวมันสูงอย่างกระตึกตัวโคตรใหญ่เลยแล้วชนะได้ไงวะเนี่ยแต่สุดท้ายนะด้วยความเทพของผมผมก็สามารถเอาชนะเจ้านี้มาได้อ่ะหลังจากปราบปรามอวรักษ์ได้แล้วเนี่ยพวกเราก็มากินโมจิย่างกันอย่างสุขสันต์นะด้วยความว่า ตอนนี้เราปราบราชาโปเกมอนทั้ง5ตัวได้แล้วเพราะนั้นเราก็กินข้าวได้อย่างมีความสุขอยู่ดีในตอนเช้านะฟ้าก็เกิดแดงดังเลือดโดยที่เราไม่รู้สาเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือรอยแยกที่มากยิ่งขึ้นคนก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราก็ได้นะเราก็เลยถูกไล่ออกจากหมู่บ้านเราที่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านก็ไม่รู้ทำไงก็เลยโตเตไปโตเตมาเราก็เดินไปคุยกับคนที่เราเคยสู้ด้วยนะแต่ก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะแต่เราก็รู้ว่าเราก็ยังมีโปเกมอนทั้งหลายอยู่เป็นเพื่อนอยู่ดีถึงแม้เราจะมีคนเดียวในทวีปแห่งนี้เราก็ยังคงอยู่ได้แต่ตอนที่เราสิ้นหวังอยู่นั่นเองพ่อค้าโวโรเนี่ยก็เลยมาพาเราไปเจอคนคนนึงนั่นก็คือท่านหญิงโคจิต้านั่นเองที่ท่านเนี่ยเป็นคนที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปแห่งนี้รู้เรื่องเยอะที่สุดเลยอยู่กับท่านหญิงเนี่ยท่านหญิงเนี่ยก็เล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายให้เราได้ฟังและสิ่งที่เราต้องทำนะสำหรับในการปิดรอยแยกเราก็เลยไปทำตามท่านหญิงนี่แหละดีที่สุดแล้วโดยงานที่เราได้รับมอบหมายมาเนี่ยก็คือไปเจอโปเกมอนมายาทั้ง3เพื่อขอพลังมาในการสร้างโซ่แดงอะโดยงานของเราที่คุณโคจิต้าบอกมาเนี่ยคือการไปเจอโปเกมอนมายาทั้ง3เพื่อขอเศษเสี้ยวพลังมาในการสร้างซึ่งโซ่แดงเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมโลกนี้เพราะฉะนั้นถ้าควบคุมโลกนี้ได้แล้วก็เราก็จะสามารถปิดผนึกรอยแยกที่เราออกมาได้ทำให้โลกนี้กลับมาสงบสุขเหมือนเดิมอ่ะหลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องขึ้นสู่วิหารชินโอที่ยอดเขาโคโรเนตเนี่ยเพื่อซ้ำโซ่แดงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่จะขึ้นไปยอดเขาเนี่ยเราก็เจอเบนนี่ซะก่อนเราก็เลยถามว่าเบนนี่เอ้ยนายเนี่ยจะไม่ให้ฉันกินโมจิย่างหรือไงเบนนี่บอกไม่ใช่หรอกนะนายเนี่ยยังไม่รู้ตัวจริงของฉันตัวจริงของฉันเนี่ยก็คือ เฮ้อ นินจาเบนนี่ผู้อยู่ในความมืดนายต้องมาต่อสู้กับฉันก่อนเดี๋ยวนะเบนนี่นายเป็นพ่อครัวไม่ใช่เหรอแล้วนายมันเป็นนินจาของหมู่บ้านแห่งนี้ได้ยังไงเนี่ยแม้การต่อสู้นั้นมันจะลำบากสักเล็กน้อยโดยการเจอนินจาเบนนี่ด้วยความกวนท่าต่างๆแต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะมาได้แล้วก็ผ่านเบนนี่ไปตอนนั้นนึกว่าเบนนี่จะมาขวางอยู่คนเดียวท่านหัวหน้าก็ขัดขวางเราด้วยงั้นเหรอหัวหน้าบอกข้าไม่ได้ขวางเจ้าอ่ะแต่เจ้าจะต้องแข็งแกร่งพอจะผ่านข้าไปให้ได้ก่อนนะจะถึงได้รับมอบหมายหน้าที่นี้เราก็เลยพิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทืบโปเกมอนของหัวหน้าให้จมดินแล้วก็ผ่านไปเพื่อทำภารกิจของเราให้สำเร็จในการปิดรอยแยกเราที่ขึ้นมาบนเขาชินโออยู่ดีก็เปิดประตูมิติออกมาเดี๋ยวนะโอ้นี่มันพันเกียร์นี่นะเราเลยใช้พลังของเรดเชนในการควบคุมพันเกียร์แต่สุดท้ายโซ่แดงก็ไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลยอยู่ดีมันก็ขาดออกมาสุดท้ายเราก็ต้องเลยปะทะกับพันเกียร์ต่อหนึ่งต่อหนึ่งเอ้าจัดไปพันเกียร์อ้าวพันเกียร์เดซแล้วนะทำไมง่ายจังอะเฮ้ยแต่ภารกิจไม่ให้จับพันเกียร์เว้ยเฮ้ยไม่ได้ท่าฆ่ามันนะเพราะนั้นเราก็เลยต้องมาเล่นใหม่อีกรอบนึงอ่ะเพื่อจับพันเกียร์ให้ได้นะเอาแหละคราวนี้ขอจับให้ได้แล้วกันนะแต่สุดท้ายผมก็ฆ่ามันอีกรอบบ้าเอ้ยผมก็เลยต้องมาจับมันใหม่อีกรอบอ่ะสุดท้ายรอบนี้ผมก็จับมันได้ตอนแรกนึกว่าจับพันเกียร์ได้แล้วจบเปล่าเลยอยู่ดีดีออก้าก็ออกมาจากประตูมิติอีกตัวนึงคราวนี้ละหายนะของจริงเนื่องจากเราไม่มีเลสเชนในการควบคุมแล้วดีออก้าก็เลยอาละวาดเมื่อนี้ออกมาตั้งหลักได้แล้วเราก็มาปรึกษากันสักนิดหนึ่งว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะทุกคนเลยสรุปว่าเราอาจต้องไปทำบอลชนิดพิเศษนะในการมาจับดีออก้าพร้อมกันหรือยังอะนะโอเคออกกำลังกายสักนิดนึงนะโอเคสู้เว้ยนี่ก็คือของที่เราตามหาอยู่นะซึ่งหินตัวนี้เนี่ยเมื่อเอาไปทำโปเกบอลแล้วเนี่ยจะเป็นโปเกบอลที่แข็งแกร่งที่สุดเราเลยต้องขอขุดแร่นี้ไปสักนิดนึงเพื่อไปทำโปเกบอลเพื่อจับดีออก้าแต่ก่อนจะเอาบอลไปอยู่ดีสามสาวหัวขโมยเนี่ยมันก็โผล่ออกมาอีกแล้วปัญหาคือแม่ท่านเนี่ยโผล่มาได้จังหวะสำคัญพอดีเลยเนอะเพราะนั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตบแม่สามสาวนี่ก่อนนะกันเอาละหลังจากชนะมาได้เนี่ยเราก็เอาหินมาที่ศูนย์ใหญ่เพื่อทำหินโปเกบอลที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งเราก็ได้มาเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นด้วยความที่เรามี Origin Ball แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาปะทะกับดีออก้ากันหน่อยแต่การปะทะเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะได้นะจนพันเกียร์เนี่ยจะต้องออกมาป้องกันเอาไว้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะได้อยู่ดีจนเราต้องปะทะด้วยตัวเองอ่ะการต่อสู้เนี่ยก็เป็นไปตามด้วยชุลมุนวุ่นวายน่าดูเนื่องจากรูปดรูปูรูงูรูเดียวกันนะไม่ใช่นะพอดีเนี่ยรัศมีการทำลายมันสูงไปนิดนึงนะเราต้องลอยกระโดดหลบอยู่ตลอดเวลานะเนื่องจากมีการวางทุ่งระเบิดอุกกาบาตเต็มไปหมดเลยนะแต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะมาได้จนเราสามารถมีโอกาสได้โยน Origin Ball ไปถูกดีออก้า Origin Ball เอ้ยจับมันดีออก้ายอมซะดีๆเจ้าไม่สามารถหลุดพ้นจาก Origin Ball นี้ได้หรอกนะท้ายเราก็จับดีออก้ามาได้นะครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นจุดสิ้นสุดของรอยแยกแล้วก็ทำให้ท้องฟ้าสดใสกลับมาเหมือนเดิมเย้ ดีใจกับโลกใบนี้แต่วิหารจินโอแหลกสลายไปไกลพริบตานะพังไม่เหลือชิ้นดีกับการปะทะของดีออกาและเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นจุดจบของเนื้อเรื่องโปเกมอน Legends Arceus นะนี่เราก็เล่นจบนะในเนื้อเรื่องหลักแล้วด้วยความที่อาชีพหลักของเราเนี่ยมันก็คือหน่วยสำรวจนะในการสำรวจพฤติกรรมโปเกมอนเมื่อโปเกมอนเรายังสำรวจไม่ครบเพราะนั้นเราก็ยังไม่สามารถทิ้งอาชีพนี้ไปได้ด้วยความที่งานของเราเนี่ยมันก็คือหน่วยสำรวจนะเราก็ต้องคอยจับโปเกมอนและศึกษาโปเกมอนตัวต่างๆให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนปกตินะหรือโปเกมอนมายาก็ตามโวโลเนี่ยด้วยความเขาเนี่ยเป็นคนบ้ามากๆเลยกับพวกตำนานต่างๆรวมถึงเขายังบอกอีกว่าเพจที่เราได้มาจากโปเกมอนต่างๆเนี่ยมันมีพลังอยู่เพราะนั้นเนี่ยเราต้องรวบรวมเพจนี้ให้ครบซึ่งเพจนี้มีความเป็นได้นะที่จะอยู่ในโปเกมอนในตำนานต่างๆเพราะนั้นเราต้องติดตามล่าโปเกมอนในตำนานทั้งหมดเราก็เลยต้องแวะไปถามท่านหญิงโคจิต้าท่านหญิงโรซาบอกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะให้เราไปทำอ่ะเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่าหัวหน้าโคโมโดของเราเนี่ยอุตส่าห์เก็บเพจได้ตั้งเพจหนึ่งเนี่ยแต่ไม่ให้เราหัวหน้าเลยทดสอบความสามารถของเราก่อนสุดท้ายเราก็ชนะมาได้แล้วหัวหน้าก็ให้เพจกับเราอะนะเอาละเราก็เข้าถ้ำอีกครั้งในทะเลสาบทั้ง3เนี่ยเพื่อจับตัวโปเกมอนมายาให้ได้เพื่อจะได้เพจมาครอบครองเนี่ยไหนขอจับหน่อยสินี่เนี่ยทำให้มึนก่อนทำให้มึนโอเคเรียบร้อยแล้วชะงักติดสตันแล้วเราก็ปาบอลจับอย่างง่ายได้ซึ่งผมเนี่ยนะก็ใช้แผนนี้กับโปเกมอนมายาทั้ง3ตัวนี้เลยแล้วมันก็ได้ผลดีซะด้วยเด้อแล้วผมเนี่ยก็ไปไล่ตามโปเกมอนมายาโปเกมอนในตำนานต่างๆนะผมก็เจอมาเยอะแยะมากมายไล่จับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวทั้งตัวเล็กตัวน้อยตัวยักษ์โคตรๆผมก็จับมาหมดแล้วอ่ะและเพจสุดท้ายเนี่ยก็อยู่กับโวโลผู้เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงนะว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นตัวที่ร้ายของเรื่องนะต้องการสร้างโลกใหม่เพจทุกเพจอ่ะที่เจ้ารวบรวมมาจะเอามาให้ข้า <laughs> ข้าจะรวบรวมพลังนานแล้วไปพบกับอาเซอุสเพื่อให้อาเซอุสอ่ะสร้างโลกใหม่ที่มันดีกว่าเดิมผมนี่เดินหน้าเข้าปะทะกับโวโรอย่างกล้าหาญเนี่ยเพื่อเอาชนะโวโรให้ได้นะแล้วเอาเพจมาให้หมดนะเพื่อเราจะได้เป็นคนไปพบอาเซอุสด้วยตัวเองเมื่อเราชนะโวโรแล้วเพจทั้งหมดก็กลายเป็นครุยที่ต้องคอยเป่าเรียกอาเซอุสแต่เมื่อผมลองเป่าแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะแต่มีเสียงกระซิบกลับมาว่าจงไปเจอโปเกมอนให้หมดอ่ะแล้วเราก็ได้รู้ว่ามีโปเกมอนก็คือกิราติน่าเนี่ยเรายังไม่เคยเจอเลยเราก็ต้องไปจับกิราติน่ากันก่อนนะซึ่งกว่าจะจับได้นี่ก็โหดร้ายพอสมควรนี่ผมเนี่ยฟื้นพลังเอาฟื้นพลังเอาเลยทีเดียวนะจับยากเหลือเกินนะแล้วไหนใจพวกเทวาพาป่วนนี่อีกเนี่ยก็จับยากนะเดี๋ยวก็วิ่งหนีบ้างละเดี๋ยวก็ไล่พายุบ้างละนะเดี๋ยวก็สร้างเกราะบ้างละนะตัวดีเลยนะผมก็ต้องทำเป็นนินจานะค่อยๆแอบเข้าไปย่องๆเข้าไปจับมันนะไม่งั้นมันนี่ก็หนีกันกระจุยกระจายนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่รอดมือของผมหรอกผมก็สามารถจับมันมาได้ทั้ง4ตัวนะหลังจากที่จับได้หมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเป่าขลุ่ยเรียกบันไดสวรรค์มาได้เพื่อไปเจอกับอาเซอุสเมื่อเราขึ้นบันไดมาเนี่ยเราก็เจออาเซอุสโผล่มาไม่ทำอะไรเลย นะส่งสัญญาณทางโทรศัพท์ให้เราอย่างเดียวอะแล้วอยู่ดีๆเข้าฉากต่อสู้ซะงั้นน่ะถามจริงให้ผมทำอะไรเนี่ยโอ้โหหลบไม่ทันนะฉากนี้หลังจากสู้กันอย่างยาวนานนะผมสู้ชนะบ้างสู้แพ้บ้างนะยอมแพ้บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถเอาชนะมาได้นะไม่จะยากเกินไปสำหรับผมไปนิดนึงก็ตามโอ้โหกว่าชนะได้เนี่ยบอกเลยหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะสุดท้ายก็ได้เพจอันสุดท้ายมานะเพจในตำนานสุดท้ายก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะเราก็ต้องอยู่บนโลกนี้ต่อไปไปสู้มางั้นๆนั่นแหละผมนะโปเกมอน Legends Arceus ก็จบลงตรงนี้นะอากาศก็หนาวเหลือเกินนะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยอย่าให้ผมดาวในช่องนะอยู่คนเดียวอ่ะนะขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ